เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีจัดโปรโมชั่นต้อนรับปิดเทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่นเอาใจน้องๆนักเรียนนักศึกษามาแล้วจ้า โปรปิดเทอมแสนสนุกสุขใจกับเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี มอบส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประเภทบัตรนั่งรถชมสัตว์ เพียงแสดงบัตรประจำตัวนักเรียนนักศึกษา วุฒิไม่เกินระดับปริญญาตรี บัตรประจำตัวสุขภาพนักเรียนหรือเอกสารอื่นๆที่รับรองสถานการณ์เป็นนักเรียนนักศึกษาณตู้จำหน่ายบัตรเข้าชมเพื่อรับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างวันที่ หนึ่ง มีนาคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า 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 ศูนย์ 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 เงื่อนไข หนึ่งใบต่อหนึ่งสิทธิ์ สงวนสิทธิ์สำหรับเจ้าของบัตรเท่านั้น ไม่สามารถใช้ร่วมกับกิจกรรมส่งเสริมการขายอื่นๆได้ ขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงโดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า ผู้ติดตามนักเรียนนักศึกษาทั้งชาวไทยและต่างชาติรับสิทธิ์ส่วนลดบัตรเข้าชมเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สี่ ท่าน โดยแสดงบัตรประชาชนสูติบัตรใบอนุญาตทำงานใบอนุญาตขับรถและหนังสือเดินทาง เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ปิดจำหน่ายบัตรเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สามารถ walk in มาซื้อบัตรที่จุดจำหน่ายบัตรหรือซื้อบัตรล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ดอท คอม สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า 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 ศูนย์ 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 เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีไนท์ซาฟารีท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี